สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ อ่าวันนี้นะครับจะมานำเสนอวิธีการสร้างคำบรรยายนะครับ ตอนดูหนังฝรั่งเนาะ ใน Google Chrome นะครับหรือว่าใน YouTube ต่างๆ เวลาเราดูหนังฝรั่งเนี่ย บางทีบางเรื่องก็ไม่มีซับไตเติลเนาะเราก็สามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับ โดยดูผ่าน Google Chrome ง่ายๆนะครับ บางที เขาพูด บางคำที่เรา เราไม่ไม่ ไม่คุ้นหูนะครับ เอ๊ะมันคือคำอะไรนะครับ เราก็สามารถดูว่าเออเขาพูดคำนี้ออกมานะครับ ก็สามารถจะไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนในวิชาภาษาอังกฤษได้นะครับวิธีเวลาสอนให้นักเรียนดูหนัง ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ ก็จะมีคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมานะครับ ก็สอนคำศัพท์นั้นได้นะครับ มาดูวิธีกันเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ
My cheek brushes against his, smooth on stubble for a moment.
พูดมาก็ไม่มีคำบรรยายอะไรสักอย่างเนาะ ทีนี้ เราจะตั้งค่าใน Google Chrome นะครับ ก็ให้ไปที่ Google นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ให้ไปที่ สาม จุด นะครับสามจุด ตัวนี้นะครับสามจุดข้างบนสุดเนี่ยครับ เพื่อเราจะไปตั้งค่านะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูตั้งค่า จากนั้นนะครับเลื่อนมาทางซ้ายมือนะครับ ให้ไปที่ขั้นสูงนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ไปที่ การช่วยเหลือ นะครับ และมีคำว่าคำบรรยายสด ให้เปิดการใช้งานนะครับ อ่ะลองมาดูกันนะครับ กดไป
My cheek brushes against his, smooth on stubble for a moment.
นะครับ
And then it's gone.
จะมีคำบรรยายขึ้นมาแบบ นี้
He walks along the platform as if in a dream. Every fiber in me wants to shout
แล้วก็หยุดแล้วก็อธิบายให้นักเรียนฟัง ประโยคนี้พูดว่าอะไรนะครับ นะ
and scream, stop! To run across to him and take him in my arms, to tell him I love you, you silly
อ่าเห็นไหมครับ ก็จะอธิบายให้นักเรียนฟังนะครับ ว่าเขาพูดอะไรบ้างนะครับ อ่าโอเคนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ก็คือ เปิดการตั้งค่านะครับ เกิดตั้งค่าแล้วก็ช่วยเหลือพิเศษ แล้วก็ไปที่คำบรรยายสด แล้วก็เปิดใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ช่องของแอร์คอมพิวเตอร์แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ